คุณเคยกังวลหรือไม่ว่าเมื่อคุณเจอคุณแม่คุณจะต้องหลบๆซ่อนๆใช่ไหมล่ะ Black Water ช่วยคุณได้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมา test bug นะฮะ เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ จุดบอดของ The Nurse ของด่านใหม่นะฮะ ก็คือตรงนี้เลยครับหนึ่งจุดนะครับ มัน bug มัน bug ยังไงนะฮะ ตามไปดูเลยนะครับ ก็ดูนะฮะตรงนี้นะครับ ใต้เรือนะครับ ใต้เรือใหญ่นะเรือเรือใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ ที่มันจะมีรูลงมาตรงนี้นะครับ The Nurse ไม่สามารถ blink ไปตรงไหนได้เลยนะครับ เนี่ยที่วิ่งวนๆเนี่ยเดี๋ยวลองให้ Survivor วิ่งวนนะฮะวิ่งวนนี้ครับ ตอน juke นะฮะ Survivor เขาจะวิ่งวนแบบนี้ได้นะครับ วิ่งวนได้นะ เพราะว่า The Nurse ไม่สามารถ blink ไปไหนได้เลยนะครับยกเว้นไอ้ตรงที่ที่ไปเป็นรูที่อยู่ตรงนี้ฮะตำแหน่งนั้นถึงจะ blink ไปได้ ดูนะครับคุณผู้ชมดูนะ สมมติผมจะ blink ข้างหน้าปุ๊บโอ้โหขึ้นข้างบนนะฮะขึ้นข้างบนหมดเลยครับ ยกเว้นที่ที่เดียวนะครับ ก็คือไอ้ตรงรูเนี่ยมันมีมันมันไม่มีไอ้นี่ไงไม่ไม่มีถังบังไงไอ้พวกตรงฝั่งนี้แม่ง blink แล้วมันขึ้นข้างบนหมดนะครับ ถ้า blink ไปตรงรูอ่ะมันจะ blink ได้นะครับเอ้าแต่นี้ผม blink เกินนะฮะเอาใหม่เอาใหม่ฮัลโหลอันนี้ blink เกินเองครับ อันนี้ blink เกินเองเนี่ย blink เกินนี่ประมาณนี้ครับมันถึงจะ blink ตีได้นะฮะคือถ้า blink เนี่ยใกล้ๆเนี่ยสมมุติว่าคนอยู่ฝั่งเนี่ยเนี่ยคนอยู่ฝั่งนี้แล้วกำลังจะวางไม้ครับแล้วจะ blink ไปฝั่งนู้นนะฮะคนมายืนตรงนี้ที่ฮะนี่ผมจะวางไม้แล้วผมเอ้ยมันจะวางไม้ว่ะ blink ดัก blink ปุ๊บปุ๊บตาม <laughs> What the fuck มากเลยฮะนี่ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ The Nurse เสียเปรียบนะฮะโอเค จุดที่สองนะครับ เรือเล็กนะฮะควรออกจากฝั่งนะครับ นี่เลยเรือเล็กควรออกจากฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะไปเรือเล็กควรออกจากฝั่งนะฮะโอเค ไอ้ blink ทะลุมัน blink ได้อยู่แล้วครับ blink ทะลุมัน blink ได้อยู่แล้ว Survivor สามารถวิ่ง juke บนเรือเล็กได้นะโดยที่เราไล่ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวลองให้ Survivor วิ่ง juke ดูฮะวิ่งวนๆรอบๆเรือเล็กดูครับ ดูเห็นไหมฮะเฮ้ยไอเราวิ่งตามมันวิ่งไม่ทันอยู่แล้วครับทำยังไงให้ไล่ทันนะฮะก็ต้อง blink ใช่ไหมถ้าเรา blink ไงติด blink ไงก็ติดนะฮะไม่มีทางข้ามไปแน่นอนครับ ถ้ากด blink ยาวยังไงก็เลยเรือแน่นอนครับเนี่ยกะจังหวะแบบกะกะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของบนเรือไม่ได้เลยครับ นี่คือจุดบอดจุดที่สองนะครับของด่านนี้นะสำหรับ The Nurse นะฮะดูดูจะไล่ครับจะไล่ถ้าคนมันรู้นะครับ นี่ผมเอาจุดบอดของ The Nurse มาขายเลยเนี่ย what the fuck นะฮะ <laughs> ดูนะฮะสมมติวิ่งไงเอ้ยจะวิ่งไปดักนะนะมันไม่ทะลุนะครับ มันไม่สามารถทะลุแล้วมันมาอยู่บนเรือเรือเล็กเหมือนเดิมไม่ไม่ทะลุนะถ้ามันชาร์จยาวมันจะทะลุลงเรือข้างล่างหมดเลยนะครับ นี่คือจุดบอดจุดที่สองของ map นี้นะฮะสำหรับ The Nurse นะครับ ส่วนจุดที่สามที่สี่นั้น เป็นกองก้อนหินต้นไม้นะครับสองฝั่งของ map นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหากันดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเราหาเจอเราจะตัดมาให้ดูนะฮะ และนี่ครับ <laughs> คือจุดบอดจุดที่สามนะฮะ ไอกองหินสองกองหินก้อนนี้นะครับที่มันมีต้นไม้สองข้างนะฮะ ไม่ว่าคุณจะพยายาม blink ไปดักหน้าเขาอย่างไร มันก็ไม่ไปนะโอ้โหดูฮะ ดูฮะ ดูความดูความ blink นี่สิฮะ ดูความ blink นี่สิฮะ ดูความ blink นี่นะคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณจะพยายามจะ blink ไปดักหน้าเขายังไงก็ไม่ blink ไม่ไปนะครับ ถ้าคุณเอามือชี้ไปทางต้นไม้เนี่ยแม่งเหมือน object ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมั้งครับเนี่ยแม่ง blink ไม่ข้ามนะคุณผู้ชม ดูนะทำไงถึงข้ามก็ประมาณนี้ฮะ แม่ง blink ทีประมาณนี้เลยนะฮะ แม่งถึงจะข้ามมาได้นะครับ แม่งเป็น bug ที่โคตรโคตรโคตรหำเลยฮะคุณผู้ชม ผมเล่น Nurse เพราะหัวร้อนมากเลยฮะ เหมือนเอามาเอาเอาความกากของ Nurse มาระบายนะครับคุณผู้ชม ดูดูไม่ดูครับดูเดี๋ยวลองให้ Survivor วิ่งรอบๆดูนะลองลองไล่แถวนี้ดู ดูครับ ดูครับ ดู What the fuck นะฮะ ก็นี่ก็เป็นจุดบอดอีกจุดหนึ่งของ Nurse นะฮะ คนที่เล่น Survivor เห็นคลิปนี้ก็นำไปใช้นะครับ Nurse จะได้หัวร้อนนะฮะ What the fuck เหมือนฆ่าตัวเองทิ้งนะครับคุณผู้ชม ดูนะฮะไล่ฮะเขาไล่ ดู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 นะฮะ เออ ยังไงก็ไม่ไปนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นฮะ แบบนี้ ความบั๊กช่างมหาศาลนะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาบอกจุดบกพร่องของแบบนี้นะฮะ ถ้าทางผู้พัฒนาเห็นคลิปนี้นะฮะนำไปปรับปรุงให้ทีฮะ ขอร้องได้โปรดนะฮะ อย่าทำให้ Nurse หัวร้อนไปมากกว่านี้เลยนะครับ
แค่นี้ก็หัวร้อนจะไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ก็ <laughs> นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ
I feel the shadows hanging over, but wait, now come closer to come and take me away. And I can feel my heart skip every time that I slip. I wanna run away.